ตำบลชุมเห็ดเป็นตัวแทนในการเป็นพิธีกรในครั้งนี้ค่ะ และในโอกาสนี้ขอแนะนำท่านผู้มีเกียรติค่ะ ท่านพยุงรัตน์ชาเรืองเดชค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านผอ.สิริภพ ปาปริปูตรุง ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลชุมเห็ด ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ท่านปราโมทม่วงสมมุกนะคะ สาโรธค่ะ ม่วงสมมุก และท่านมนัญญาม่วงสมมุกค่ะ ร้อยตำรวจโทเสรีสุระ รองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง กองกำกับการสาม กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ และกลุ่มแม่บ้าน หมู่สิบเก้า ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านค่ะ ค่ะ และคณะครูโรงเรียนบ้านตราดหนองพวงค่ะ และที่เราจะลืมไม่ได้เลยนะคะ คือครูเพลงของเราค่ะ นายอนุรักษ์ จินดาศิริพันธ์ กวีนิพนธ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ คุณครูสมบูรณ์ปราราชิตังค่ะ น่าจะอยู่ในห้องอัดเสียงแล้วนะคะ ค่ะ และในโอกาสต่อไปค่ะ ขอเชิญท่านพยุงรัตน์ชาเรืองเดชค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวต้อนรับท่านค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ท่านพลตรีเสริมศักดิ์ นิยโมสถ และคณะของท่านนะครับกับผมในนามของ พี่น้องชาวตำบลชุมเห็ดพี่น้องชาวเทศบาลเมืองชุมเห็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวบ้านเมืองใหม่ หมู่สิบเก้า ตำบลชุมเห็ดรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ ท่าน ได้ให้โอกาสนะครับในการที่มาเยี่ยมเยียนที่และทราบว่าท่านมีภารกิจนะครับที่มา อัดเสียงเพื่อ เป็น ต้นเสียงนะครับในการที่จะ เพลงประวัติศาสตร์ของคนจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับที่จะไปดำเนินการในวันที่ยี่สิบสี่เพื่อใช้ในการบวงสรวง รัชกาลที่หนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่สร้างบ้านสร้างเมืองบุรีรัมย์ของเราทำให้บุรีรัมย์ เป็นบุรีรัมย์แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขมาเท่าทุกวันนี้แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างจิตสำนึกให้กับ ลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้รำลึกนึกถึงบารมีแล้วก็ พระคุณของ พระยาจักรีซึ่งในขณะนั้นที่ท่านได้มาตั้งเมืองบุรีรัมย์จนกระทั่งท่านได้เป็นปฐมกษัตริย์ ของราชวงศ์จักรีแล้วก็ทำให้ลูกหลานคนบุรีรัมย์ของพวกเราได้มีความสุขเท่าทุกวันนี้ครับในนามของคณะกรรมการ ที่ร่วมงานเพื่อต้อนรับท่านก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่าน ทำงานให้กับคนบุรีรัมย์แล้วก็ฝากคนบุรีรัมย์ไว้กับท่านด้วยไม่ว่าท่านจะไปอยู่ในตำแหน่งท่านผู้บัญชาการก็คงไม่ลืมบุรีรัมย์พวกเรานะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะกอบขอบกราบขอบพระคุณนะคะ และในนามของครูเพลงของเรานะคะ ท่านอนุรักษ์ จินดาศิริพันธ์ค่ะ ขอได้ กล่าวความรู้สึกในการแต่งเพลงที่ได้รับคำบัญชาจากท่านผู้ว่านะคะ